สวัสดีค่ะนุ่นค่ะอยู่กับช่วงหมอกิฟขอเล่านะคะสำหรับในเคสนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากค่ะสำหรับเคสของน้องอิมนะคะเคสนี้นะคะหลังแก้ไปเนี่ยหน้าดูเปลี่ยนหน้าดูสวยมากๆอยากรู้ไหมคะว่าเคสนี้ทำอะไรเดี๋ยวขออนุญาตนะคะไปเมาส์กับคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ตามตัวยากอีกแล้วเคสเยอะมากคุณหมอคะเคสของน้องอิมนะคะไม่ว่าเราจะลงรูปน้องในช่องทางไหนคนก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะมากๆค่ะแล้วก็ direct มาถามเยอะมากว่าเคสนี้ทำอะไรบ้างจึงเป็นที่มาของ อี พี เคสน้องอิมเคสนี้ถูกใจลูกเพจค่ะคุณหมอคะเคสนี้มีการปรับมีการแก้ไขจุดไหนบ้างคะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าเคสน้องอิมนะคะปัญหาหลักๆเลยคือเนื้อน้อยแต่สันจมูกเนี่ยมี hump สูงมีความโก่งของบริเวณช่วงสันจมูกค่ะหลักๆในการแก้ไขคือเราใช้เทคนิค open ปรับโครงสร้างปลายไร้ซิลิโคนโดยที่เราใช้เทคนิค Luna Graft เป็นการนำ graft กระดูกอ่อนหลังหูค่ะนำมาตกแต่งบริเวณปลายจมูกทำให้ปลายจมูกเนี่ยเกิดความโค้งมนแล้วก็ละมุนแล้วก็เป็นธรรมชาติเคสน้องอิมนะคะคนไข้เนี่ยไม่ได้อยากได้ความโด่งของจมูกมากแต่อยากได้ทรงจมูกที่ดูแบบเกาหลีน่ารักเป็นธรรมชาติอาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกน่ารักถึงความเป็นธรรมชาติของน้องก็เลยชอบแล้วก็เลยกดไลค์ค่ะถ้าเราได้ดูภาพก่อนทำเราจะเห็นว่าลักษณะหัวตาขาด volume แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยค่ะมีความงุ้มตกลงทำให้หน้าน้องเนี่ยดูแก่กว่าวัยคือดูมีอายุหมอเลยออกแบบทรงจมูกให้เข้ากับสไตล์เดียวกับทรงจมูกลูน่าดึงจุดเด่นบนใบหน้ากลบจุดด้อยบนใบหน้าทำให้น้องเนี่ยดูน่ารักขึ้นแล้วก็ดูจมูกที่ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็หน้าหวานขึ้นค่ะ
อืม ในส่วนของสัดส่วนมุมองศาจมูกมีผลกับรูปหน้าไหมคะคุณหมอ
สัดส่วนมุมองศาจมูกเนี่ยมีผลกับรูปหน้ามากๆค่ะเพราะว่าในหลายๆเคสที่เราทำแค่จมูกเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ปรากฏว่ามีแต่คนทักว่าเออเราทำอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าหน้าเปลี่ยนทั้งหน้าเลยทุกจุดทุกมิติทุกองศาบนใบหน้าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญค่ะและหมอให้ความใส่ใจความสำคัญกับทุกจุดบนใบหน้าค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นเคสของน้องอิมนะคะที่มีการแก้ไขจมูกด้วยเทคนิค Open Reconstruction ปรับโครงสร้างโดยมีการดีดปลายจมูกนะคะปลายไร้สิ่งแปลกปลอมปลายไร้ซิลิโคนทุกเคสเลยไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะที่เราเนี่ยก็จะเป็นเทคนิค Open ปรับโครงสร้างปลายไร้ซิลิโคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกเคสค่ะ
ใครที่อยากได้จมูกแบบน้องอิมนะคะก็สามารถส่งรูปเข้ามาประเมินกับคุณหมอได้นะคะปรึกษาทางช่องทางออนไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุ่นก็พาทุกคนมาไขข้อกระจ่างแล้วนะคะว่าเคสนี้น้องอิมนะคะมีการแก้ไขในจุดไหนบ้างเพราะว่าคนยื่นเป็น reference เยอะมากๆค่ะและใครนะคะที่อยากจะติดตามน้องนะคะก็สามารถติดตามได้จากช่องทาง Instagram ของน้องได้เลยนะคะและในส่วนของคอนเทนต์รีวิวสวยๆรวมไปถึงเคสต่างๆเนี่ยก็สามารถติดตามได้จากช่องทาง TikTok และ Facebook Fanpage จาก NSC Clinic ค่ะและสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเคสไหนจะปัวปังแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณค่ะ